สวัสดีครับพี่น้องคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเกาหลีทุกคนครับพี่น้องครับเมื่อวันจันทร์ที่แปดธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือมื้อนี้นะครับผม นี่ครับผ่านมาพึ่งประมาณสามสิบนาทีที่แล้วนะครับสถานทูตไทยประจำประเทศเกาหลีใต้นะครับประกาศออกมานะครับแจ้งเตือนนะครับพี่น้องบอกว่าขอให้คนไทยถ้าเกิดว่าสิได้สัญจรหรือว่าเดินทางผ่านไปในชุมชนย่านที่มีคนกัมพูชาหลายก็ขอให้ให้ระมัดระวังนะครับเด้อก็ขอให้มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก็ดีเพราะว่าหยังครับหนึ่งมื้อก่อนนะครับคนไทยเฮาสี่คนก็ถือคนเขมรรุมทำลายนะครับก็อยู่ดีๆก็มาถามว่าเป็นคนประเทศใดพ่อคนไทยบอกว่าเป็นคนไทยเป็นแค่กุกสลัมก็รุมตีเลยนะครับคนเขมรประมาณสิบกว่าคนนะครับคนไทยสี่คนก็บาดเจ็บนะครับแล้วที่นี่ล่าสุดนะครับมื้อนี้ก็ตอนนี้นะครับกำลัง ปะทะกันอยู่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับผมพี่น้องครับก็แจ้งเตือนทั่วไป ให้ทั่วถึงทุกคนนะครับเด้อส่วนผมผมก็ จังไดล่ะผมก็ผมกับบ่มักมันคือกันจังซี่นะแต่ว่าผมกับบ่นี้แล้วผมก็ใส่แม่งกันแหละแต่ว่าในความคิดของผมผมเป็นห่วงผู้หญิงนะครับถ้าเกิดว่าผู้ใดมีภรรยาเฮ็ดงานอยู่คนละหม้องนะครับก็ขอให้ ให้บอกให้เมียบอกให้ภรรยาเวลาเลิกงานก็ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับผมแจ้งข่าวให้ทั่วถึงทุกคนครับผมสวัสดีครับพี่น้อง